Ay, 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 ay. Look. Seem like every captain gotta maintain the cap. You can make change, don't change for that. Tell the whole truth, get paid for that. Bet you never fall off, you was made for that. You gotta be who you really be, shine from the inside. Cause niggas ain't really who they say on the outside. You gotta be who you really be, shine from the inside. Cause niggas ain't really who they say on the outside. Ay, ay.
สวัสดีครับ Squad Channel นะ
Slide around the city with my day one niggas.
ครับ วันนี้ มากับสรรหามาขับอีกครั้งนะครับ เราจะมาทุกวันพุธ 10 โมงเช้านะครับสำหรับซื้อขายรีวิวรถมือ 1 และมือ 2 นะครับผมในอาทิตย์ที่แล้วนี่คือฮากันแบบสุดยอดมากนะครับสำหรับ Civic FD ที่เราได้ขายไปนะครับ ขายไปแล้วนะครับ ต้องแจ้งณที่นี้เลย เพราะว่าหลายท่านกำลังติดตามแล้วก็ต่อคิวกันมาค่อนข้างที่จะยาวมากพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งคันจะมานำเสนอที่เป็นรถที่เนียนอีกหนึ่งคัน แล้วก็ของ rare item ก็ค่อนข้างที่จะพอมีพอสมควรเลยละกันนะครับ รถคันนี้คือ Civic Coupe นะครับ รถคันนี้เป็นสีเหลือง Y56 ตอนที่เขาทำเนี่ยรื้อทั้งหมดแล้วก็ลอกสีถึงเนื้อเหล็กทุกชิ้นทั้งคันนะครับ สีรถคันนี้เนี่ยแลกเกอร์ใช้แลกเกอร์นกแก้วด้วยเช่นกันมันถึงได้ฉ่ำบะอยู่ขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าเราจะคัดรถที่นำมาขายและนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นรถที่เราแบบ ต้องผ่านเกณฑ์ของผมนิดนึง ถ้าเกิดมาสภาพที่ไม่สวย ผมไม่ได้นำเข้ามาขายแน่นอนนะครับผมต้องแจ้งไว้ณที่นี้เลยนะครับ เพราะว่าหลายท่านที่ติดตามผมโปรดไว้ใจผมได้แน่นอนนะครับ ผมดูแลให้เป็นอย่างดีอ่ะต่อกันแล้วกันนะครับสำหรับรถคันนี้รถสีเหลือง Y56 นะครับ เหลือง Y56 เนี่ยสีแบบคือสีของ Honda เขาเลย คือสี Type R เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นรถปี 99 นะครับ คูเป้ปี 99 หน้า left แล้วนะครับ ไฟหน้าใหม่นะ ไฟหน้าของใหม่ของแท้นะครับ ไฟหน้าแท้ ไฟหน้าเป็นไฟโรงงานเลยนะครับ กันชนหน้ากระจังหน้า เป็นตัว Type R นะครับ ลิ้นหน้า Type R ด้วยเช่นกันนะครับผม รถคันนี้รูปลักษณ์รูปทรงสวยมากๆ แล้วสีไม่ต้องเก็บอะไรอีกเลย จะเหมือนปิ๊งสภาพปิ๊งเหมือนคัน FD อาทิตย์ที่แล้วเลยบอกเลยนะ คันนี้นะครับ ขับก็ดีขับก็สนุกช่วงล่างก็แน่น รถคันนี้เครื่อง overhaul มาแล้วด้วยนะครับเอาภายนอกก่อน เดี๋ยวหลายเรื่อง <laughs> นะ ก็โอเค ต่อมานะครับกระจกข้างเป็นกระจก Vision แท้นะครับเลนฟ้า ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับผมไฟเลี้ยวแก้มเบิกใหม่ในส่วนของด้านท้ายรถเนี่ยก็จะมีไฟขาวแดงนะครับรูปลักษณ์ภายนอกดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับไฟขาวแดงแท้นะสแตนเล่เลยด้วยเหมือนกันนะครับรถคันนี้จะดูเรียบเรียบ clean clean นะฮะค่อนข้างที่จะขับแล้วไปไหนมาไหนก็โดดเด่นเช่นกันเพราะด้วยสีเหลืองของเขานะครับผมต่อมาเนี่ยในส่วนของช่วงล่างเนี่ยนะครับช่วงล่างเลยโดดเด่นด้วยการที่เป็นล้อ Tarmac นะครับ Enkei Tarmac นะครับขอบ15 กว้าง7 off 15เอ้ย off 35 โทษทีกว้าง7 off 35 นะครับผมยางเนี่ยเป็นยางรถแข่งเลยนะยางนี่เป็นยางอ้วนเป็นยางแบบ soft เลยก็ว่าได้ที่สามารถนำไปแข่งในสนามได้แต่รถคันนี้เป็นรถบ้านนะต้องบอกนะที่นี้ไว้ก่อนนะครับยางเป็น Ventus TD นะครับ Hankook นะครับ1955515นะครับดูยางแน่นตับเลยนะครับข้างช่วงล่างเนี่ย overhaul ใหม่หมดแล้วก็คือความหมายก็คือเปลี่ยนชุดบูทลูกหมากลูกยางใหม่หมดเลยซึ่ง ช่วงล่างเงียบมากไม่มีปัญหาใดๆเลยเช่นกันนะครับผมไม่ต้องไปเก็บแล้วช่วงล่างไม่จุกจิกนะครับเบรกก็เป็นเบรก B16 นะครับเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับผม ต่อมาในส่วนของโช้คเป็น Tein Super Street นะครับ strut ปรับเกลียวนะครับแล้วก็ เป็น ball joint ด้วยเช่นกันนะครับ ball joint ช่วยไอ้ด้านบนของ Upper Mount นะครับต่อมาเนี่ยรถคันนี้ได้เปลี่ยน rack พวงมาลัยแล้วใหม่นะของเดิมมีปัญหาเจ้าของเก่าได้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเราก็โชคดีไปช่วงล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับใส่ subframe ASR มีเบรกข้างหลังนะครับยี่ห้อเบรกข้างหลังนะฮะต่อมาในด้านช่วงล่างไปแล้วภายนอกไปแล้วนะครับภายนอกให้ดูอีกครั้งหนึ่งคิ้วขอบยางหน้าเบิกใหม่หมดเลยนะครับค่อนข้างที่จะรักษาดีมากพอสมควรนะครับต้องบอกเลยรถคันนี้ ผมทราบประวัติค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเพราะว่าเป็นรถน้องในทีมผมเอง <laughs> นะเอามาต่อภายในกันบ้างดีกว่านะครับภายในเนี่ยเปิดเข้ามาเนี่ยแผงประตูซ้ายขวาเป็น Type R นะครับพรมชิ้นใหญ่เป็น Type R เช่นกันสีแดงเบาะเป็น SR3 สีแดงซ้ายกับขวาสองข้างนะครับในส่วนของสภาพเบาะ ด้านนู้นสวยด้านนี้ 98% ครับมีนิดนึงนะครับตำแหน่งตามนี้แค่นั้นนะครับรางเบาะตรงรุ่นนะครับเป็นรางของ Recaro แล้วก็ใส่กับตัว EK9 เลยนะครับซึ่งตรงรุ่นนะฮะ เรามาต่อกันที่คอนโซลนะครับนวมคอนโซลเนี่ยเป็นสีดำ นะนวมคอนโซลเป็นสีดำหรือแว่นกูดำ <laughs> โอเค นวมคอนโซลเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ช่องกรอบแอร์ตรงนี้เป็น Type R นะฮะ นี่ Type R เลยเป็น EK9 นะ ต่อมาเนี่ยพวงมาลัยเป็น Momo Tuning Tuner พูดผิด Momo Tuner นะครับหรือ Momo Cross นั่นเองนะครับผมพวงมาลัยก็ขนาดที่อยู่ประมาณ 350 มิลนะครับโดยประมาณนะครับภายในก็ทั่วไปนะครับของ EK เลยนะครับใช้งานคือผมเอาไปลองขับมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะภายในเงียบนะ ไม่มีเสียงคอกแคกคอกแคกแบบน่ารำคาญเลยเช่นกันนะครับผมมีไมค์ ส้มด้วย นี่ไมค์ส้มนะครับหายากนะตอนนี้บอกเลยถึงแม้จะไม่ใช่ Type R ก็ตามแต่บอกเลยว่าหายากมากนะครับต่อมาเนี่ยในเรื่องของคอนโซลกลางนะครับหัวเกียร์ Type R แท้นะครับ ถุงเกียร์ก็จะเป็นดำแดงนะครับก็แท้ของแท้เช่นกันนะครับผมคือรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น เรียบร้อยแล้วก็แท้ทั้งคันอยู่แล้วเบาะหลังเป็น DB8 นะครับใช่ไหมนั่นแหละ DB8 นะครับนี่ก็คือในส่วนของ ภายในรถนะครับไม่มีอะไรมากสวยแล้วก็ไม่โทรมไม่ได้ดูโทรมเลยนะฮะมาต่อที่ ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า รถไม่ได้เตี้ยมากนะ แต่ว่าด้วยเบาะมันดูเตี้ยมันก็เลยจะรู้สึกว่าตอนที่ผมลุกขึ้นมามันจะดูเตี้ยนิดนึงนะฮะต่อมาในเรื่องของเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ B18 ท่อนล่าง 20 นะครับ B18 ท่อนล่าง 20 เนี่ยก็คือท่อนบนเป็นฝาแดงท่อนล่างเป็น20 นะครับเกียร์เต้นะฮะเกียร์เต้ด้วยเช่นกันนะครับภายในห้องเครื่องเนี่ยก็ทำเป็นห้องเครื่องโล่งนะครับแบตเตอรี่อยู่ด้านหลัง พวงมาลัยเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้ากรองอากาศ Top Fuel คอยดีสกังรางหัวฉีด AEM Regulate AEM นะฮะ นี่เลยหัวฉีด550นะครับ CC นะมี sprocket cam ด้วยนะเอาไว้บิด cam นะครับรถคันนี้แรงม้าอยู่ที่215ตัว ก็สนุกใช้ได้นะครับก็ถือว่าสนุกและเหนียวด้วยในแรงม้าประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ18 20 หรือ 16 20 นะครับ Header Mugen แท้นะครับ Header นี่ก็จะเป็น rare item อีกหนึ่งตัวที่ ตระกูล B เริ่มหายากมากๆแล้วนะครับนี่ ส่วนในเรื่องของระบบแอร์เนี่ยระบบแอร์ได้ทำ ใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเปลี่ยนในเรื่องของแผงแอร์นะครับคอมแอร์เขาก็เปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าลูกเก่าคงมีปัญหาไปแล้ว <laughs> นะฮะ คอมแอร์เปลี่ยนใหม่เดินระบบแอร์ใหม่ทั้งหมดล้างเอาออกมาล้างทำใหม่หมดแล้วนะครับเครื่องเพิ่ง overhaul ไปไม่นานไม่นานในที่นี้คือไม่ถึง400โลด้วยตั้งแต่วิ่งไปนะครับผมค่อนข้างที่จะสดมากๆเลยเช่นกันนะครับเต้นน่ะเป็นเต้น OBX นะครับค่อนข้างที่จะจับ แรงหรือว่าก็แรงแหละนิดนึงนะครับแต่เป็นเต้นผ้า OBX นะครับเกียร์เป็นเกียร์ B16 นะฮะเกียร์ B16A เต้นนะครับ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเล็กนะครับของบิลเลียนนะครับขนาด3นิ้วนะฮะ แล้วก็หม้อลมเบรกนี่ก็เปลี่ยนใหม่หม้อลมเป็นของนิสซินนะครับตรงรุ่นเลยนะฮะ แล้วก็สายคลัตช์เป็นของ Hel นะครับ Hel Racing นะครับคือเรื่องของรายละเอียดในตัวเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ จะพูดว่าไงดีอะ ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับเครื่องยนต์จบแล้วนะครับสีรถจบแล้วช่วงล่างจบแล้ว อยู่ที่ความชอบของเจ้าของใหม่แล้วแหละว่าอยากจะได้จะจบไหมแค่นั้นเองนะในส่วนของผมเองคือผมได้เอามาลองขับแล้วดูแล้วทุกอย่างมัน คือ complete car อีกหนึ่งคันอ่ะคุณเอาไปแล้วคุณก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนอกจากความต้องการของคุณเองว่าคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรบ้างแค่นั้นเองนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพารถเอารถออกไปลองกันละกันเนาะว่า feeling เป็นยังไงบ้างนะครับโอเค ไปเราไป ลองรถกันดีกว่านะ อากาศเป็นใจต้องรีบไปเดี๋ยวฝนตก ชึ่งเดียวติดเลย นะ เปิดแอร์ซะหน่อย รถไม่มีฟิล์มด้วยประเด็น <laughs> กลายเป็นคนติดแบบ ติดสบายไปแล้วสมัยก่อนนี่ถ้าไม่มีฟิล์มก็จะไม่บ่นหรอกนะเฉยๆแต่ตอนนี้นี่บ่นไม่รู้เป็นไร <laughs> มันร้อนอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะแก่แล้ว คลัตช์ซิ่งนะครับ สายซิ่งต้องชอบแน่นอน คลัตช์ไม่ได้ถือแข็งนะตึงเท้ามากกว่า ตึงเท้ามากกว่า จะขับแบบ เบาๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไป ฟืดฟาดกันนะฮะ ให้ ขับจาก feeling แบบเบาๆชิวๆก็ ผมว่ามันก็ขับง่ายมันไม่ได้ขับยากเลยเนี่ย นะช่วงล่างก็แน่นเงียบกิ๊บ โอ้ นิ่งดี รถก็ตรงปกตินะครับลืมบอกเลยว่าคอพวงมาลัย Spoon
อืม
นะฮะ โอ้ช่วงล่างแม่งกระชับว่ะ นะ
อืม
เดี๋ยวพาโดดสะพานสักรอบ
มันดูแน่นใช่ไหมพี่
มันแน่นดีอ่ะ
ลองมันดึบดึบ
ท่อไม่ได้ดังมากนะสำหรับผมนะผมถือว่า เนี่ยขับ80นิ่งๆเงียบๆเลยก็ไม่ได้แบบอู้อี้อู้อี้ แต่เดี๋ยวรอดูตอนที่เรา ซัดออกไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนี่แม่งช่วงล่างดีไม่เงียบกริบเลยว่ะไม่มีกึกกักกึกกักเลย ภายในก็เช่นกันภายในไม่มีเสียงอะไรรบกวน เนี่ย
อืมอยู่
อยู่เว้ย Super Street นะครับก็โช้ค Tein เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นโช้คที่ ค่อนข้างนุ่มนะครับใช้งานบนถนน สบายสบายเลยอะนะปรับหนืดได้16ระดับนะครับ เป็น strut ปรับเกลียวนะฮะแล้วก็มีบอจอยมาให้แล้วด้วยบอจอยคงได้ซ่อมมาแล้วแหละผมว่าเพราะว่าไม่งั้นบอจอยจะต้องมีเสียงดังกึกกักกึกกักแล้วแต่นี่ไม่มีเสียงเลยนะฮะ แล้วขับแบบบ้านๆก็ขับสบายอ่ะใช้งานดี นะ จริงก็แบบสาย clean นะใครที่แบบชอบ clean clean เนี่ยก็เอาเนี่ยผมว่าแม่งยังไงก็ เอาไปต่อยอดหล่อๆได้อีกอ่ะอยู่ที่ความชอบแล้วแหละ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ เป็นผมนะ ผมจะขอฝากระโปรงคาร์บอนสักบานหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ขอล้อ Mugen MF10 อีกสักชุดหนึ่งพอเลย จริง แม่งหล่อเลยอ่ะ สีล้อทองไหมนะ
อืม
จบเลย อย่างนี้มันดู clean ไปนิดนึงเราแม่งแบบ ก็ชอบนะแต่คือแบบขอให้มันดูมีอะไรหน่อย
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงเพราะนี่ล้อขาวสีรถสีเหลืองมันก็ลงตัวพอสมควรแล้วแหละแต่เราเป็นคนที่แบบอยากได้แบบ โหดๆหน่อย <laughs> นะแอร์เย็นนะครับ นี่เกียร์3นะนี่เกียร์4นะแอร์เย็นปกตินะครับ นี่ขับอยู่60 80อยู่ราวๆนี้ขับก็ สบายๆชิวๆส่วนเรื่องราคากันละกันนะสำหรับรถคันนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ที่ 435,000 บาทจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เงินสดเท่านั้นนะครับบอกเลยคันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับ ราคาเช่นกันเรา จะดูแลให้ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าท่านซื้อไปแล้วต้องการให้เราแบบ service ให้หรือดูแลให้คันนี้ผมรับประกันในความ เนียนแล้วก็รับประกันในเรื่องของการใช้งานเลยเช่นกันนะครับเอาไปซิ่งก็เอาไปซิ่งได้จะไปวิ่ง track day ก็วิ่งได้เพราะว่ารถคันนี้มีเต็ดแล้วส่วนเรื่องโช้คช่วงล่างนี่ก็ค่อนข้างที่จะ firm มากพอกันเลย นะครับ นี่รถมันเยอะนะไม่งั้นจะพาเหวี่ยงสักรอบ พาเหวี่ยงไม่พาหมุน
มา
<laughs> พอรถคันนี้นี่ผมว่าเนี่ยขับแล้วมันสบายสบายเนี่ย ช่วงล่างก็ไม่ต้องเก็บเครื่องยนต์ก็ overhaul มาแล้ว สีก็สวย ภายในก็ดี แต่โอเคภายในถ้าเกิดว่าจะเพิ่มเติมอะไรอีกนิดๆหน่อยๆอยากให้มันเนียนกว่านี้ก็ เก็บได้เลยอย่างพวกช่องแอร์เนี่ยช่องแอร์มันเป็นช่องแอร์เดิมไงซ้ายกับขวาสีมันเลยตัดกับไอ้คอนโซลนิดนึง นะแต่โดยรวมแล้วไม่มีอะไรเลย หาพรมชิ้น4ไอ้5ชิ้นเนี่ยของ Type R อีกสักชุดหนึ่งรถแม่งเป็น Type R แล้ว เกียร์ก็เข้าง่าย เกียร์ไม่มีแบบข้อแคกข้อแคกเลยนะ ไม่มีไอแล้วไม่มีจามข้อแคกข้อแคก <laughs> ซิงโกเมตยังปกติดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามา ลองรอบสูงกันบ้างดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ยดึงโอ้ยดึง เฮ้ยมาได้ มาได้
เออ
มาได้เลย
โห
ได้นะ
ได้ดิ
เออ
<laughs> ดึง
ไอ้เหี้ยแล้วมันดึงดีด้วย
จัด
คือมันขับดีอ่ะเอาง่ายๆว่า คือจากตอนเทคเปิดปุ๊บเทคเปิดที่ 5,500 นะครับเมื่อกี้เนี้ยเทคเปิดปุ๊บแม่งดึงตืดขึ้นไป คือ ไอ้215ตัวเนี่ย ผมอะทำมาตลอดอยู่แล้วในแรงม้าประมาณเนี้ยนะแต่ คันเนี้ย มันดีตรงที่ช่วงล่างมันหนึบเว้ย
อืม
รถมันไม่มีสายเลยนะตอนสับเกียร์เมื่อกี้เนี้ย แล้วเกียร์เวลาวิ่งรอบสูงอะรถบางคันอะมันจะมีตอนสับเกียร์ดังแคกแคกนึกออกไหมนี่แม่งสับเข้าเลยชึบชับชึบชับเลย นี่แค่3เกียร์นะ จอดออกแม่ง
จะลอง
จอดออกแม่ง โอ้โห เฮ้ย มาดี มาดีเครื่องแม่งเงียบกิ๊บ ไม่มีเสียงดังเลยนะคือโดยปกติถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์ที่ใช้งานมาค่อนข้างเพาะช้ำอะนะ เสียงวาล์วแม่งลั่นมาก่อนเลย นี่ไม่มีเสียงแม้แต่แอะเดียว นะอย่างที่บอกว่าเครื่องโอเวอร์ฮอลมาแล้วเครื่องสดนะครับยังไงก็ ไม่เป็นรองแล้วอะสบายเลยอะไม่ต้องเก็บช่วงล่างก็ไม่ต้องทำแม่งดีว่ะ บอกเลยราคา 435,000 บาทสำหรับรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่า ขายเงินสดเท่านั้นสำหรับคันนี้มันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจและกำลังมองหา Civic Coupe อยู่บอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวัง ค่อนข้างที่จะ 99 แล้วกัน 99% สำหรับตัวผมเลยว่าเอาไปไม่ต้องเก็บแล้วอะ นะครับเอาไปแล้วไม่ต้องเก็บแล้วอยู่ที่ความชอบของตัวเองแล้วว่าตัวเองอยากจะใส่อะไรเพิ่มอยากจะแต่งอะไรเพิ่มมากกว่านะครับรถคันนี้ ในราคานี้คุ้มค่ามากๆนะครับเติมน้ำมัน E20 วิ่งได้เลย ขึ้นเหนือล่องใต้ได้เลยนะทั่วไทยได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับ
ทั่วไทย
ซื้อรถคันนี้ไปผมจะดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับรถทุกคันลูกค้าท่านใดที่ซื้อจากเราไปเราจะดูแลให้เป็น after market ให้ด้วยเช่นกันนะครับผมอยากจะให้เราดูแลในเรื่องส่วนไหนหรือว่าลูกค้าท่านใดซื้อรถมาจะซื้อรถของเราอยากให้เราช่วยเก็บอะไรดูแลเรื่องอะไรก่อนที่จะรับรถ เดี๋ยวเราดูแลให้ ทุกกระบวนการ นะครับเอาเป็นว่าสำหรับรถ Civic Coupe คันนี้ ทุกอย่างพร้อมมากนะครับพร้อมเพรียงเอาไปแล้วแบบหวดได้เลยนะฮะ อ่ะ นะครับ ก็สำหรับรถคันนี้ฝากเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ กลัวจะซื้อไปแล้วไม่ตื่นเต้น เอาเป็นว่าซื้อในราคา 435 ผมมีแถมให้
นะ
นะครับ พูดถูกคอนะครับ ผมเลี้ยงเบียร์ลังหนึ่งเลยครับนะฮะ เอาเป็นว่าของแถมนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อในราคานี้ผมเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่นะครับผม จะเก็บให้ก็คือจะมีในเรื่องของที่ผมขับแล้วผมรู้สึกว่า นิดนึงสำหรับผมนะครับ ก็คือแท่นเครื่องตัวหลัง มีตอนที่สับเกียร์รู้สึกมันดังกึกนิดนึงนะฮะแท่นเครื่องตัวหลังเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ช่องแอร์ซ้ายขวาผมเปลี่ยนให้ใหม่ที่สีมันไม่ตรงกับตัว Type R นะครับ รายละเอียดอื่นๆ มาคุยกันหน้างานสำหรับคนที่กำเงินสดแล้วมาคุยกับผมนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเอาไว้ด้วยละกันนะครับ กับช่อง Squad Channel แล้วก็ในช่วงของสรรหามาขับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยละกัน บ๊ายบาย